สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ช่องพรีม Channel มาเจอกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้รายการเกษตรมือใหม่ วันนี้พรีมได้ ต้นกวักมรกตยักษ์มานะคะ คุณผู้ชมคะ ต้นใหญ่มากกวักมรกตยักษ์ค่ะ เดี๋ยววันนี้พรีมจะทำการแยกเปลี่ยนกระถาง ให้เขาใหม่นะคะ คุณผู้ชมคะ พิมยังนึกไม่ออกว่าพิมจะแยกเขาได้ยังไงเนี่ยค่ะโอ้มันเยอะมากแบบ กระถางจะจะแตกเลยอ่ะ จะระเบิดเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อุ้ยมันมีตัวอะไรด้วยนี่ มันคงจะต้องค่อยๆดึงออกมา ทีละต้นทีละต้นก่อนนะคะ เพราะว่ามันแน่นน่ะ เด้ออันนี้ออกนี้ไหมออกนี้นะ มันมีคางคก <laughs> พิมพูดกับคางคกคางคกมันอยู่ข้างในพิมบอกให้มันออกไปเดี๋ยว น้องคางคกออกไปเร็วๆออกไปออกไปฉัน ฉันไม่อยากฆ่าเธอออกไป ออกไปแล้ว ออกไปโอเค คางคกน้อยไปไปไป ไปไปไปดิ อย่ามาแถวนี้อย่ามาแถวนี้ไป มันต้องเอากลางกอก่อนนะคะเพราะว่าเอาด้านข้างไม่ได้แน่นอน ต้อง ต้องเอามีด คุณผู้ชมเห็นเวลาที่พิมพ์เวลาที่พิมพ์แกะ แกะเอาต้นกลางต้นน่ะ ค่ะไม่รู้ว่าคุณจะคุณผู้ชมจะเห็นมองเห็นหรือเปล่านะคะพิมพ์กับ อ่าพิมพ์จะเอากลางกอนี่ก่อนเลยนะคะมองเห็นไหมคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมมองเห็นกันไหมคะ อ่าพิมพ์จะ พิมพ์จะเอากลางกอก่อนนะคะ จะใช้มีด อ่า อือหือ มันมันต้องโดนหัวโดนอะไรมั่งอะค่ะ อุ้ยมันมีคางคกเหรอ มีอะไรมั่งอะอยู่ในนี้ ไม่งั้นมันไม่ไม่รู้ว่าจะเอาออกยังไงอะค่ะ ถ้าไม่ทำอย่างเงี้ย ใช้มีดนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าคะ ค่ะเดี๋ยวพิมจะทำการ ดึงต้นกลาง กระถางออกมาก่อนนะคะ คุณผู้ชม โดยที่เอามีด ค่อยๆค่อยๆปาดเง่าเขานะคะ เง่ารากเขานะคะ แล้วก็ดึง คือเสียดายหัวมันจังเลย ทำไงได้อะถ้าไม่ทำวิธีนี้รับรองว่า ว้าวแม่เจ้า โอ้ยได้แล้วค่ะคุณผู้ชมคะ ได้แล้วคุณผู้ชมได้แล้วค่ะดูสิ พ่อใหญ่ไหมอ่ะ อืม เอาวางไว้ก่อน ได้แล้วหนึ่งเง่า จะได้หัวมันอ่ะที่จะเอาหัวมันมา แต่ง หัวแต่งหัวมันโชว์ด้วยอ่ะหัว แต่งเป็นโชว์เง่าด้วยนะคะ ว้า ธรรมดาเลยนะเนี่ย นี่ค่ะ ได้มาเง่าที่สองนะคะอุ้ยลาก ถ้าพิมพ์ไม่ปาดถ้าพิมพ์ไม่ปาดลากเขาอ่ะพิมพ์ก็ไม่รู้จะทำยังไง อะไรอ่ะ กลัวมันไปโดน ตัวอะไรอ่ะ กลัวมันไปโดน กลัวมันไปโดนสัตว์ตายอ่ะ ต้องทั้งเสียมทั้งมีดเลยนะคะ ต้องใช้ทั้งอาวุธทั้งเสียมทั้งมีด อืม โอ้ย แม่เจ้า เจ้าแม่เจ้า ดึงไม่ขึ้นอ่ะ โอ้ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ ฟังอาการดูว่าพิมพ์ หอบเลยนะคะนี่ ดูสิคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ค่ะ ต้นใหญ่ไหมฮะ มาแล้วค่ะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูนะคะ ที่พิมพ์ แกะเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ทั้งเสียมทั้งมีดเลยนะคะ แกะมาได้แล้ว อ่า แกะออกมาได้แล้วบางส่วนนะคะ ค่ะ ที่พิมพ์แกะได้ตะกี้นะคะ ค่ะ ที่พิมพ์แกะได้ตะกี้นะคะ คุณผู้ชม ให้ดูนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดูใกล้ๆ ค่ะ ตะกี้พิมพ์แกะ พิมพ์ใช้มีดก่อนนะคะ ใช้มีด ปาดราก เง่าเขา แล้วก็ใช้เสียมเซาะ งัดเซาะงัดนะคะ เอาออกยากพอสมควรนะคะ ต้นใหญ่ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ อุปกรณ์ที่พิมพ์เตรียมไว้ วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ลงดินหรือเปล่านะคะ อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะคะ ใช้เสียมนะคะ ตอนนี้พิมกำลังใช้เสียมงัดนะคะ คุณผู้ชมคะ ทั้งถีบทั้งยันนะ เอา เอาทุกวิชาเลยค่ะ วันนี้ไม่มีคุณหนูนะคะ วันนี้พิมพ์พิมพ์ไม่เล่นบทคุณหนูนะคะ คุณผู้ชม เล่นบทจารุณีค่ะ แม่จอมแก่นนะคะ <laughs> พูดไปเรื่อย โอ้กาวออกยากอยู่ค่ะ เอาออกยากค่ะอยู่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ เอาออกยากพอสมควรค่ะ โอ้ ดูสิคะ คุณ คุณผู้ชมคะ โอ้ ไม่พิมพ์หลุด ค่ะ คุณผู้ชม เงาใหญ่มาก เอาออกกระถางได้ก็ดีแล้ววันนี้อ่ะ ใช่ไหมคะคุณผู้ชม วันนี้เอาออกกระถางได้ ก็ ก็ถือว่าเก่งแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห เหนื่อย ถ้าวันนี้ ปลูกไม่ทันก็ ก็เป็นเป็นอันว่าพรุ่งพรุ่งนี้เราเราค่อยมาปลูกกันนะคะ เดี๋ยววันนี้พิมพ์พิมพ์จะเอาออกจากกระถางก่อน แล้วก็ส่วนที่เหลือนี่คงเอาออกไม่ยากค่ะ เพราะว่า อ้ว ว้าว มา my god มี ดินอะ ดินแทบจะไม่มีเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะให้ดูผลงานก่อนค่ะคุณผู้ชม <laughs> ดูสิคะ ดูผลงานพิมพ์น้อย ค่ะ วันนี้พิมพ์ก็คงจะ ได้แค่ เอาต้นพันธุ์ออกจากกระถางนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาปลูก ต้นกวักมรกตกันนะคะ เดี๋ยวกวักต้นกวักมรกตที่พิมพ์เอาออกจากกระถางนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์จะรดน้ำเขาไว้นะคะ อ่าเดี๋ยวจะเอารวบรวบรวมกันไว้ แล้วก็จะรดน้ำไว้อ่าสำหรับที่จะ ทำการปลูกพรุ่งนี้นะคะ แทบจะไม่มีดินในกระถางเลยนะคะ มีแต่ มีแต่รากอะ <laughs> มีแต่ราก เดี๋ยวพิมจะเอาน้ำรดรากเขาไว้แล้วก็เอาผ้ายางผืนนี้คลุมไว้อีกทีนะคะ กันเขาเหี่ยวนะคะ น้ำรากของกวักมรกตแล้วก็คลุมผ้ายางไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้พิมพ์คงจะได้แค่เอาต้นกวักมรกตออกจากกระถางนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำการปลูกต้นกวักมรกตลงกระถางกันนะคะ คุณผู้ชม ค่ะคลิปนี้พิมพ์ก็ถือโอกาสลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้พริมหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ